เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้อ่า
วันนี้เบอร์เบอร์
จบแล้ว บอกได้พี่บอกผมได้พี่มันบอกว่าไม่ต้องช่วยมาช่วยผมได้
อ่า ได้อืม
มา
ไอ้เขาเล่นแบบศึกศักดิ์ศรีกันเราจะไปบอกได้
ผมที่ชอบนะสิบลุมหนึ่งนี่ผมชอบ
ตอนนี้มัน มันเบอร์พอกันนะ
เอาคุณมาผมจะจะแพ้นะพี่เอาคุณให้ผมกินฟรี
เออ
เสมอเฉย
เราเราเราอ่าน
เออ
อ่านว่าเขาตาย
คนคำนวณไม่สู้ฟ้าลิขิตเนี่ยฟ้าลิขิตให้มาเสมอ
โอ้ยเอาเกมที่โจ๊กเล่นกับแก๊ปไปลงนี่คนดูเยอะนะ
นี่
นะ
เนี่ยเอาเกมที่พี่เล่นกับน้องเนี่ยไปลงในช่องผม
นี่นี่ ได้ทำช่องพี่
ผมทำช่อง YouTube ไง
เราทำช่องเหรอ
เนี่ย
ทำช่องก็มีรายได้นะ
มันมันต้องรอให้มีคนมันต้องได้เงื่อนไขเพราะผมคนติดตามยังน้อยอยู่
เออ ค่อยๆทำไป
แก๊ปทำมากี่ปีแล้วบอกพี่เลย
เจ็ดปี
เหรอ
คนตามเท่าไหร่
เหรอ
ยังไม่ถึงอ่ะ
ไม่ได้ตะเวนไปแบบพวกไอ้ฟานนะพวกไอ้ฟานตะเวนไปจนคนแบบ
โอ้เรามีงานประจำที่เราทำ
เออถ้ามีงั้นเราไปไม่ได้
อันนี้เขาทำเป็นอาชีพไง
มันต้องพากมันด้วยอะไรมันด้วยนะ
เออพวก
ฟานมันจ้างไอ้เมย์มาพากไอ้เมย์ช่างพากมันมา คนมันก็ติดตามไง ไอ้ฟานมันมีคนนั่นเยอะมันก็จ้างคน มาช่วยทำช่อง เจ็ดปีนี่มันน่าจะดังไปแล้วนะ เจ็ดป้า
ผมไม่ถึงผมทำมาเพิ่งทำปีนี้ครับหมายถึงว่าน้องเขาก็ทำเหมือนกัน
อ๋อทำมาเจ็ดปีเลย
มีลูกคนจนจะเจ็ดปี ทำช่องอยู่เลย ตายแน่เดี๋ยวเราจะเอาเรือมาออกแล้วแน่จริงต่อเรือนะเว้ย
รู้จักใช้มั้ง อันนี้พี่คอนะผมเลยไม่ต่อผมให้พี่ซ้อนก่อน ผมดูว่าพี่จะทำอะไรอยู่
ไม่
ไม่ต่อพี่ผมให้พี่ซ้อนก่อนก็พี่ก็พี่
เรียกเรียกมาคุยกันเลยมา
อ่ะก็พี่ขอไงผมก็ให้ไง
อ่าเรียกมาคุยกันหน่อยเด้
อ่า เรื่องแค่นี้ให้กันได้พี่
เออมาเลยเรียกกินเรียกขึ้นมาเลยเนี่ย แน่จริงอะต่อนะ
อันได้ได้ได้อันนี้พี่ขอให้
แน่จริงอะต่อนะ
ไม่ไม่ต่อพี่ไม่ต่อ คนเราขอกันก็ต้องให้ดิพี่
อ๋อ
เออ
อ่ะ ทางบ้านตัวเองเลยเพื่อความบันเทิง
ทุ่มแล้วต่อเวลารับเมีย
สับสับ
ออกไปเลยในตีหน้าบ้านตัวเอง
อยู่ดีก็ตีหน้าบ้านตัวเองแปลกเลย
เออไม่ ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน
ไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน
ในวงการหมากรุกไทยหลบไปดิ พยายามอีกนิดนึง
โอ้ย
โอ้เข้าไปไม่ถึงเหลือเกินมันอยู่ลึก้
โอ ยมีเรื่องดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
ไม่ไหวว่าเอาออกไปก่อนตัวนึง
เดี๋ยวไปรับตรงปั๊มปตทนะตรงถนนวิภาวดีอ่ะป้ายรถเมล์อ่ะ
เอาขอขอทอนมือกันตัวหนึ่งแก้ว
ตรงรูนั้นแตกอย่างเดียวเลยนะหมาก
สับเข้าไปดิ
โอ้
ต้องมีแต้ม
น่าจะกินสามเลยแต้มนี้
ต้องมีแต้มทุกอะไร
มิดฟรีตัวหนึ่งอ่ะ
ม้าเข้าไปให้กินแล้วไง นายจะเอาอะไรเพก เอาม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 า
เฮ้ยเม็ดตัวหนึ่งให้กันได้เหรอ
เฮ้ยมันให้เฉยๆเลยพี่โจ๊ก แล้วผมมันเมายากันยุงเปล่าวะ ให้ก็ให้ก็เอานะพี่ก็เอานะ
ให้ทำไมไม่ทำไมเขาเขามีแต้มอะไร
ฮะ
เขาไม่อยากให้ผมกินเบี้ยลูกเขากินแล้วก็เอาเรือมาตีกดดันเขาไง
แน่ ไม่ถ้าผมกินมึงอ่ะ กินตีลูกลูกเสร็จผมตีปุ๊บกับลูกอีกลูกอีกขยับมาตีตีลูกเขานี่อีกอ่ะคนคนนี้ช่วงนี้จะไม่ค่อยสบายอ่ะ แต่ก็กินได้นะผมว่านะ
กินไม่ได้รู้ครับโมโห ลูกอีกครับ แทงเข้าไปครับ ไอ้ไม่หนีไปทางนั้นน่ะ ลุกครับมากินสามไปพระรามสี่
แค่เนี้ย
แล้วเราก็บอกว่าเรือกดอยู่ไม่ถอย ชีวิต เหมือนตายแล้ว
กินไปกี่ตัวเนี่ยสองสี่หกแปดสอง
เอ้ยใจเย็นดิ สเต็ปมันแค่นี้ดิอ่าดีไหมพี่โจ๊กนะมัน
สองสี่หกแปดสิบ
เราต้องใช้เรือแบบทั้งข้าง
เก็บเบียร์ไปสองตัว
น้องๆทำบ้านดูไว้นะครับเควินบอกมาให้ทำแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาเด็ก กินนะเว้ยของฟรีวะเนี่ย ของฟรีนะ
แล้วแต่ที่อยากกินพี่กินไป
เรากินเขาก็จะเฉยใช่ไหม ถ้าเราลุนเข้าไป อ่าลุนเข้าไปน่าจะจัดกว่านะไปลุนหน้าบ้านให้เรา กินเข้าไปหน้าบ้านเราแหกด้วย
งง ไม่ต้องงงพี่
ของฟรีนะ
ผมตั้งใจให้แล้วพี่เสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยพี่ ไม่กินด้วย
ไม่เป็นไรเราไปกินเราไปกินชาบูกันไปแล้วสองคนเนี่ยแก๊ปเลย
สาจะ ผมก็แซจะให้เบี้ยคู่พี่พี่ไม่ยอมเอาเลยเหรอพี่เบี้ยผูกเนี่ย
คู่แบบ
ผมจะให้เบี้ยผูกไม่ได้เบี้ยคอแต่พี่ไม่เอาเหรอพี่
คู่แบบ
สี่ตัวเบี้ยผูกเนี่ยพี่ไม่สนใจเลยพี่
มันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าขึ้นไปน่าจะดีกว่าว่าไม่รู้ พี่โจ๊กกินหรือเปล่าเป็นพี่โจ๊กพี่โจ๊กกินนะไม่น่ากินเลยเนาะ เราเอาไว้เป็นบ้านเราก็ได้เนาะ ทำอะไรให้มันจะส่งเรือ ไอ้ส่งโคน ยับไปคีดินะได้คีเดินหนึ่งคีไม่รู้ดีเปล่าแต่ขอขึ้นไปก่อน เดินให้มันขัดใจมาเล่นหน่อยดิ ไอ้ผมว่าขาวไม่ค่อยดีหรอพี่โจ๊ก
ได้เยอะ
แต่แต่แต่คอเนี่ยผมก็เสียวอยู่มันซ้อนแน่ถ้าเกิดผมจะรอดก่อนเนี่ย จะไปจะตีอ่ะแต่มัน โอ้โหเราชักม้าไปนี่จะตีเนาะแต่มันซ้อนเลยมันไวกว่าทีไง ลุกเข้าไป โอ้ไม่ไม่ ผมไม่ไม่กล้า ตั้งทีหนึ่งใช่ไหม กินลุก มันลุกเราลงนี่ มันสะบัดไปเลยทีโอ้โหไม่ทัน ให้หนีเลย หนีเลยมัน
เป็นความคิดที่ดี
ไป ขอเอาม้าไว้ defense ก่อนไม่เอาม้าแรงแต่ไม่กล้าว่ะกลัว ตั้งเข้าไป
กินสองก็เรื่องของพี่
กินดิกินอยู่แล้ว
กิน กินให้อร่อยนะจ๊ะ
เอานี่กินดิ
กินเลยสองกินให้อร่อย
ตายเป็นตายมากินเข้าไป ให้มันรู้ดิว่าจะทนไม่ได้อะ
ลุกเข้าไปก่อน
ถอย เออเราก็ เราก็พอมีกำลังอยู่บ้าง นายจะมาทำอะไรเราแกปปี้ ผมมันไม่ค่อยดีเว้ย สองแล้วทำไมมันเหลืออย่างเงี้ย มัน มันเป็นโคนเม็ดอ่ะมันสั้นไปนิดนึงอะตอนนี้มันไม่ค่อยจะ work
ที่เรา ผมตัดสินใจลุยต่อมาเลยดีกว่า ตัดขาวตัดสินใจลุยต่อมาเลยดีกว่าใช่ไหม
ได้เปรียบ
นะ
ที่ขาวโยนม้าขึ้นไปเลยดีกว่า
ไปแล้ว
โยนขึ้นไปลุยอยู่นี่เลยทางนี้
ไม่อยู่แล้วครับพี่
กำลังเขานั่นดีแล้ว
ตรงนี้ไม่มีวินมอเตอร์ไซค์แล้วหรอ
เออเขาออกไปรับคนหมดแล้วครับ รอสักครู่เดี๋ยวอาจจะมา
ไอ้มาเอาเลยดิคันนี้มันละพี่โจ๊กเดี๋ยวผมขอบ้าง <laughs> คุณบอกช่วยได้เหรอ
เมื่อกี้เขาลุยตี ตีตาราง
เฮ้ย โอเค
เอ้า มันแตก
ทำไม
เมื่อกี้เขาลุก
อ๋อเขารู้ใช่ไหม โอ้สู้โอ้เสมอได้
ความจริงถ้ากินเมื่อกี้เป็นเบี้ยผูกเลยเขาเขาไม่ยอมกินไงใช่ไหม
เออ
ก็ถึงว่า
เหรอ
เออ
เล่นแล้วกินถูก
ใช่ไหมเขาไม่กินไง
ก็ ก็อย่างว่าเล่น
ถ้าเขากินก็กินผูกหนูก็กินนี่ก็จบไงใช่ไหมคุณหมอ
พูดเรื่องอะไรกันเนี่ยฟังแล้วงง
เอ้า
เฮ้ยพี่อาจจะไม่เข้าใจเพราะแต้มนี้มันลึก
สภาพกูอย่างที่มึงรู้เนี่ยก็
เสมออยู่ดีเสมออยู่ดี
อ่ะก็ก็มันผูกไงใช่ไหม
เหมือนเปล่า
ใช่
ก็เหม่อที่ว่ามันผูกพี่จะชนะได้ยังไง
เออ
<laughs>